กินข้าวกันค่ะ
ควักตังค์มาแล้วที่ไปซื้อน้ำแข็งเดี๋ยว 2 บาทเงียบปิ่นซะเอลส้มหนึ่งจับจับลงหม่ำ
กินข้าวกับน้ำพริกค่ะวันนี้ น้ำพริกผักต้ม ป้าจ่อมเจ้าเดิม มีหมูทอดเล็กน้อย
พริกแดง
น้ำพริกมะเขือพวงค่ะ
แบบ
ขำจังเลย ขำจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่ก่อนแล้วพอกำลังเจอ
หนังตลก
ป้าขำ น้ำพริกปลาทูนะคะ ป้าทำใส่มะเขือพวงด้วย
ใส่มะเขือพวงใส่ปลาร้า
โอ้ย เบเบ้ เบเบ้กัดค่ะ
ข้าวอร่อยดี
น้องสาวป้าเล็บม่วงกินข้าวสวยกับข้าวต้มปนกัน กินข้าวต้มเป็นน้ำซุปเหรอ
เป็นแจ่ว
หรือว่ากินเป็นน้ำพริกต้องเอาไข่ใส่นะ ถ้าให้เป็นน้ำพริก
กินเป็นน้ำพริก
แกงบูดเลยเนี่ย
มันก็บูดสิ
ยังไม่เก็บนะ กินบูดไป โหดเหี้ยม เธอยังท้องเสียอยู่ไหมดิ
บูดไม่มาก นี่ผักอะไรอ่ะ
ตำลึง
กินผักที่บ้านเล่น หอมมันก็เผ็ดอยู่เนี่ย
ลูกหลาเอ้ย เบ้ เบ้เอ้ย เอาลูกเอา
ขายดีที่สุดในหมดแล้ว
เบ้เอ้ย
ยังมีอีกนะในขวด
กินให้หมดเลย นั่นแหละ
ท้องนะ ปวดท้องนะ มันข้าวต้มเป็นซุป
ไม่มีครีม
มากินลูก
บวช
ไม่มีหมู มีแต่มะเขือไม่มีหมู
น้าค่อมนี่ก็น่าสงสารนะ ตายอย่างเร็วเลย
ไหนรู้ไหนหนูขนกระเป๋าไปนั่นหนูเลย
บายบายเมียแล้วมัน
ไปดีๆอ่ะ ก็ไม่เป็นไรไอ้สัตว์
โอ้ยเบเบ้กัด แทะจนเหี้ยนหมดแล้วเล็บตีนเนี่ยเอ้ยเล็บ
เอาลูกอ่ะ
นั่นนั่นนั่น
ไงเวลากินข้าวต้องนั่นน่ะ อะไรเหมือนกัน
นั่น ยังไม่ค่อยลง มันเผ็ดอ่ะ
ทำงาน
น่าหัวมันของ
ก็ไม่กิน
น้ำหอม
อิ่มแล้วเหรอ
เผ็ดกว่าพริก
อิ่มแล้ว
เก่งไหมเนี่ยรับผิดชอบหมดเลย
ใครบังคับล่ะ ป้าเล็บม่วงกินแกงบูดนะคะ
อย่า
ชอบกินแกงบูดสิ โอ้ยเบเบ้เอ้ย ป้าอิ่มไปแล้วนะคะ น้ำพริกของป้า แค่นี้ก่อนนะคะ เบเบ้ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ